สบายดี LT Vision ADB คาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจลาวลดลง ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ปรับตัวเลขคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของลาวในปี สองพันยี่สิบสอง ลดลงเหลือร้อยละ สองจุดห้า จากเดิมที่คาดการไว้เมื่อเดือนเมษาที่ร้อยละ สามจุดสี่ รวมถึงปรับลดตัวเลขคาดการณ์ของปี สองพันยี่สิบสาม เหลือร้อยละ สามจุดห้า จากเดิมร้อยละ สามจุดเจ็ด การปรับตัวเลขคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของลาวในรอบนี้เกี่ยวข้องกับภาวะการหยุดชะงัก ของอุปทานและราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเพิ่มแรงกดดันด้านอัตราเงินเฟ้อ และมีขึ้นท่ามกลางอุปสงค์ทั่วโลกที่ซบเซาและนโยบายการเงินที่เข้มงวดยิ่งขึ้นในการจัดการกับวิกฤตอัตราเงินเฟ้อ โดย ADB ได้ระบุครับว่าธุรกิจส่วนใหญ่ของลาวกลับมาดำเนินงานตามปกติอีกครั้งในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง และจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาประเทศเริ่มฟื้นตัวดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามครับราคาสินค้าที่ผันผวนโดยเฉพาะน้ำมันทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นส่งผลให้ภาคการบริโภคภายในประเทศซบเซาลงขณะที่ราคาปุ๋ยอาหารสัตว์อาหารและเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วฉุดรั้งกิจกรรมด้านการเกษตรและการผลิตโดยแนวโน้มเหล่านี้ทำให้การฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจชะลอตัวลง นอกจากนั้นครับ ADB ยังได้เสริมครับว่าราคาสินค้าที่เพิ่มสูงกำลังส่งผลกระทบต่อสภาพความเป็นอยู่ของครัวเรือนในลาว โดยเฉพาะกลุ่มคนยากจนซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านอาหารและโภชนาการสำหรับครอบครัวทั้งยังสร้างความท้าทายหลายประการต่อประชาชนรวมถึงการคลังสาธารณะด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี